เมื่อมายุ19 พรรษาถวยไทยทั่ว
มีการปลูกผักอะไรกันบ้างคะในโรงเรียน
ก็มีมะเขือนะคะ มีตะไคร้ มี พริกนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาว มีชะอมค่ะ มีมะละกอ
รวมๆแล้วประมาณกี่ชนิดคะเนี่ย
ก็10กว่าชนิดนะคะ
ค่ะ แล้วมีการขยายผลสู่ชุมชนยังไงคะ
ก็ได้นำเด็กเข้าไปสู่ไปดูกิจการของกาฟิลนะคะที่เป็นของอะไรนะชุมชน เขาเรียกโคกหนองนาเป็นตัวอย่างโคกหนองนาโมเดลนะคะได้เข้าไปนำไปร่วมแล้วก็นำมาพัฒนาโรงเรียนโดยการรู้จักว่าการคุมพืชคุมวัชพืชคุมต้นผักเพื่อการห่มดินค่ะ
การห่มดิน ค่ะ
ก็คุณครูก็ขอเชิญนะคะร่วมกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะคือ เราได้เห็นความสำคัญของการทำให้เป็นอาหารหมายถึงว่าพืชปลูกพืชเป็นอาหารนะคะได้ทุกชนิดทุกอย่างทั้งประโยชน์ทั้งการด้านการรักษา ประกอบอาหาร แล้วก็ยังใช้ใน ประกอบอาชีพต่างๆได้ถ้าเหลือกินแล้วก็ แจกจ่ายนะคะแจกจ่ายเสร็จแล้วก็นำสู่ ท้องหมายถึงว่าสู่ตลาดเป็นการค้าขายนะคะอันนี้ก็เป็นความสำคัญของการเกษตรกรรมเราเห็นความสำคัญของเกษตรกรรมค่ะ
บ้านปลูกผักอะไรบ้างคะ
ที่บ้านปลูกผักสลัดผักแบบเขาเรียกว่าอะไรคะผักที่ว่า ใบกะเพรา สลัดผักแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะใช่ค่ะ
อยากให้ชักชวนเพื่อนๆมาร่วมปลูกผักด้วยกันสักหน่อยค่ะ
หนูก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเห็นคุณค่าในการปลูกผักปลูกพืชนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด เราออกไปข้างนอกได้ยาก แล้วก็ไปตลาดได้ยากค่ะ ซึ่งในชุมชนใหญ่ ๆ ก็จะมี โรคเยอะค่ะ ที่บ้านเราสามารถปลูกใช้กินเองค่ะ ปลูกไว้กินเองได้แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ
ที่บ้านปลูกผักอะไรบ้างคะ
มีพริกข่าตะไคร้แล้วก็มะเขือค่ะ แล้วก็น่าจะมีโหระพากะเพรา
Okay.
แล้วก็
Okay.
กะหล่ำปีค่ะ
เมื่อมายุ19 พรรษาถวยไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่
3 2 1
สร้างคลังอาหารอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินำกันเด้อจ้า
ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอ